นอริชซิตี้ครับผมเปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับผมเปิดบ้านพบกับเรียวอันเบติสด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็แอสตันวิลล่าครับผมพบกับเวสต์แฮมจะเจอกันในวันที่ 31 ตุลา 2564 นั่นเองนะครับผมยังไงก็ขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับผมพบกับโคตรเด็ดอีกเช่นเคยนะครับผมยังไงวันนี้นำ3คู่เด็ดๆมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าเด็ดจริงๆนะครับผมเพราะว่านอริชซิตี้กับลีดยูไนเต็ดของคู่แรกของเราที่เราจะมานำเสนอเนี่ยเรียกได้ว่าต่างอยู่ท้ายๆตารางนะครับผมก็เรียกได้ว่าต่างคนต่างต้องการแต้มนะครับผมเป็นคู่ที่ต้องเรียกได้ว่าอาจจะไม่มีสตาร์นักเตะดังๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า เรามาพูดถึงบอลหนีชั้นเนี่ยบอลหนีตกชั้นเนี่ยยังไงก็มีแรงฮึดสู้อย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมระหว่าง Norwich City กับทางด้านของ Leeds United นั่นเองนะครับผมซึ่ง 3 นัดของทั้ง 2 ทีมนี่ก็เรียกได้ว่าย่ำแย่พอๆกันเลยนะครับผมก็จะเป็นทั้งทางด้านของ Leeds United นี่ก็เรียกได้ว่าโอ้โหแพ้กับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็แพ้กับวูฟแฮมตันด้วยแล้วก็เคยแพ้กับเซาท์แฮมตันไปเสมอให้กับ วูฟแฮมตันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าแพ้กับเซาท์แฮมตันนั่นเองนะครับผมก็ทางด้านของนอริชก็หนักไม่แพ้กันนะครับผมแต่ว่าก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะยันเสมอในคู่ต่อสู้ที่เรียกได้ว่าสูสีกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทางด้านของนอริชซิตี้นี่จะสู้กับทางด้านของลีดยูไนเต็ดได้หรือไม่นั้นก็ต้องมาลุ้นกันเอาและกันนะครับผมแต่ว่าทางด้านของผมเนี่ยขออนุญาตฟันธงที่ลีดยูไนเต็ดและกันนะครับผมน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าแล้วก็น่าจะมีขวัญและกำลังใจที่ดีกว่านั่นเองนะครับผม ข้ามลีกกันไปบ้างดีกว่านะครับผมก็เป็นของทางลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับผมแอตเลติโกมาดริดตามีของเรานะครับผมพบกับเรียวอันเบติสนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าคู่นี้ก็น่าดูน่าจับตามองดูอีกหนึ่งคู่เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนี่ก็เรียกได้ว่าฟอร์มนี้ก็เด้งเอาเด้งเอาเด้งเอาเลยนะครับผมหลังจากที่โชว์ฟอร์มในลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ได้อย่างโหดเหี้ยมนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็หลังจากที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แพ้กับลิเวอร์พูลไปนะครับผมแต่ว่าก็ยังคงจะประคองลีกของตัวเองได้ดีอยู่นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดู Head to Head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม Head to Head ครับผม ก็ ดูที่ 2 นัดล่าสุดแล้วกันนะครับผมทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนี่ก็ไปเสมอให้กับเรียลโซซิดัดนะครับผมแล้วก็ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็แพ้กับลิเวอร์พูลด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าทางด้านของสถิติการเจอกันนี่ก็ล่าสุดเสมอกันนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้แอตเลติโกเอาชนะไปได้ 2-0 นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าภาษีของแอตเลติโกดีกว่าเห็นเลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางแอตเลติโกมาดริดนะครับผมที่มีนักเตะที่เรียกได้ว่าพร้อมกว่าแล้วก็มีภาษีที่ดีกว่านะครับผม น่าจะกำชัยชนะไปได้นะครับผมเพราะว่าเป็นบ้านของตัวเองด้วยน่าจะมีขวัญและกำลังใจในการเล่นมากกว่าทางด้านของเรอัลเบติสนั่นเองนะครับผม และก็มาดูคู่สุดท้ายกันนะครับผมแอสตันวิลล่าครับผมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าแอสตันวิลล่านี่ผลงานก็ไม่ค่อยจะเข้าทีสักเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องเรียกฟอร์มตัวเองกลับคืนมาให้ได้ก่อนนะครับผมหลังจากที่เสียแจ็คกิลลิสนะครับผมให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับผมหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ซื้อไปด้วยจำนวนเงินที่ค่อนข้างที่จะมหาศาลและก็เยอะพอตัวเลยนะครับผมทางด้านของแอสตันวิลล่านี่ก็ไม่น่าจะเอาเงินไปเสริมทัพ ไม่น่าจะเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับผมว่าแอสตันวิลล่านี่เขาจะเสริมทัพไปในทิศทางไหนนะครับผมอาจจะเสริมกองหลังหรือว่าเสริมกองหน้าหรือว่าเสริมกองกลางก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็ยังกำเงินที่ได้จากการขายแจ็คกิลิตเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของเวสต์แฮมครับผมเวสต์แฮมนี่ผลงานก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับผมและตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าบนตารางด้านบนเนี่ยตารางด้านบนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเวสต์แฮมอยู่อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าผลงานนี่คงเส้นคงวาแล้วก็ฟอร์มดีมาตลอดเลยและกันนะครับผมหลังจากล่าสุดนี้ก็สามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้ด้วยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าก็โหดพอตัวเลยนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงคู่นี้เจอกันเนี่ยก็น่าจับตามองพอสมควรเลยและกันนะครับผมเวสต์แฮมน่าจะชนะไปนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม3 นัดติดครับผมของทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับผมที่พ่ายแพ้กับอาร์เซนอลแล้วก็พ่ายแพ้กับวูฟแฮมตันแล้วก็สเปอร์นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของเวสต์แฮมนี่ก็เรียกได้ว่าชนะมา 2 นัดติดเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไง ดูจาก head to head แล้วนี่ยังไงก็เป็นเวสต์แฮมนะครับผมที่น่าจะกำชัยไปได้นะครับผมเพราะว่าดูจากสถิติแล้วนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนั่นเองนะครับผม ก็เป็นว่ายังไงเดี๋ยวขอฟันธงที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเลยแล้วกันครับผม ก็ 3 คู่เด็ดๆ3คู่ใหญ่ๆก็มีดังนี้แล้วกันนะครับผมนอริชครับผมน่าจะพ่ายแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมส่วนทางล่างของแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลเบติสนี่ก็น่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดกำชัยไปได้ครับผมแล้วก็แอสตันวิลล่าครับผมไม่น่ารอด ไม่น่ารอดฟอร์มที่คงเส้นคงวาแล้วก็ฟอร์มที่กำลังพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นของเวสต์แฮมไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปในช่องของผมด้วยและกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะลองเสี่ยงดวงอยากจะลอง ดูบอลให้สนุกยิ่งขึ้นนี่ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ FIFA 12 Go ได้เลยนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ผมเองเนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวอีก 2-3 วันเจอกันอย่างแน่นอนกับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองวิเคราะห์ให้ฟังดูนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ